ไม่ใช่ฉันถือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
ไม่ฉันถือ
วันนี้ครูเปิ้ลจะพา ล่องเรือนะคะ พาเที่ยววัด วัดพระแก้ว วัดโพ วัดแจ้ง วัดอรุณนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือ ม.รามคำแหงนะคะกำลังจะลง เป็นเรืออะไร เรือด่วนไหมอันนี้ เหมือนเรือด่วนเจ้าพระยาเหมือนกันเหรอ กำลังจะลงเรือด่วนนะคะ รอเรืออยู่บนท่าเรือนะคะ ไปกับ คุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ เพื่อนร่วมทริปค่ะ พี่น้อย อันนี้คลองแสนแสบนะคะ รอเรือนานพอสมควร คลองแสนแสบก็จะมี ถนนผ่านคลอง อันนี้สะพานเดินข้ามคลองกทม.จัดทำเป็นสีเขียวๆสวยงาม เรือด่วนมาแล้วนะคะ เรือด่วนละ เรือด่วนคลองแสนแสบนะคะ พอดีมีที่นั่งว่างก็เลยได้นั่ง เรือเทียบท่านะก็จะเอาเชือกมาผูกตรงท่านะ ผูกระหว่าง เรือนะคะ ให้คนโดยสารขึ้นนะคะ ริมคลองกทม.ก็จะปลูกดอกเฟื่องฟ้านะคะ ให้สวยงามเป็นทิวทัศน์ ให้ผู้โดยสารบนเรือชมนะคะ ก็เป็น สบายตา สวยงาม หย่อนเชือกมาผูกกับท่า ให้ผู้โดยสารขึ้น จะออกเรือก็เอาเชือกออก